เชื่อเลยนะคะว่าทุกคนต้องเคยโดนแน่นอน ยุงตอมที่หู มันน่ารำคาญมาก แล้วรู้ไหมคะว่าเพราะอะไรมันถึงบินตอมอยู่ที่หูเราอยู่ได้ วันนี้มีคำตอบค่ะ เพราะว่าร่างกายของเราหายใจออกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็กลิ่นตัวของเราค่ะ ที่ทำให้ดึงดูดยุง ทำให้เรารู้สึกน่ากินเป็นพิเศษค่ะ นอกจากนั้นอุณหภูมิในร่างกายของเราที่ทำให้มันรู้สึกอบอุ่น และมีโอกาสที่จะดูดเลือดง่ายมากขึ้นค่ะ ต่อจากนี้สบายใจได้ไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าไม่อยากโดนยุงกัด หรือโดนตอมที่หูให้น่ารำคาญใจ เรามีวิธีป้องกันไม่ให้ยุงมารบกวนช่วงเวลาของคุณ ขอแนะนำตัวนี้ค่ะ เรนเจอร์ ควันน้อย ไม่แสบตาไม่แสบจมูก ผ่านการรับรองจาก อย. สามารถใช้ได้ทั้งคนและก็สัตว์เลี้ยง ไล่ยุงได้สี่ชนิด ยุงลายบ้าน ยุงลายสวน ยุงรำคาญ และยุงก้นปล่อง สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ